มวยจบดราม่าไม่จบ ONE ลุมพินีนัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ระหว่างคู่ของอิสไลโบโมกา versus พลอยชมพูค่ะทุกคน ต้องบอกว่าในการต่อสู้ครั้งนี้นะ อิสไลสามารถเอาชนะน็อกพลอยชมพูไปได้ในยกที่ สอง ค่ะ หลังจากที่พลอยชมพูแพ้นะคะ ก็มีเอ่อสื่อโซเชียลนะก็ออกมาบอกว่า โอ้โห ประกบได้ไงมวยห่างกันมาก แล้วก็ว่าพลอยชมพูว่าไม่เป็นมวยบ้าง เป็นมวยวัดบ้าง ไม่เป็นมืออาชีพบ้าง ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ทุกคนว่าพลอยชมพูเองเนี่ยเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะคะ แล้วก็และน้องก็เป็นนักกีฬาช้างเผือกด้วยนะทุกคนก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพลอยชมพูดีกรีไม่ได้ธรรมดานะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเพิ่งจะอายุ สิบหก ปีเอง ก็ต้องบอกว่าน้องดันมาเจอคนเก่งๆอย่างอิสไลนะคะทุกคน และอิสไลเองเนี่ยก็ไม่ได้ฝีมือธรรมดานะคะ อิสไลก็คือวางแผนการแก้เกมทุกอย่างมาดีมากๆ แล้วก็อยากให้มองว่านี่เป็นการต่อสู้ของพลอยชมพูครั้งแรกบนเวทีระดับโลกอย่างวันนะคะทุกคน อยากจะบอกว่านักมวยระดับโลกจากเวทีอื่นๆนะคะ ที่มาในวันหลายๆท่านที่แพ้ในการต่อสู้ครั้งแรกก็มีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนเห็นใจน้องพลอยชมพูนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องมากกว่า เพราะว่าตัวน้องเองก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ การแพ้ให้กับคนเก่งๆไม่ได้มีข้อเสียหายค่ะ และ PRIYA เชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เพื่อที่จะให้น้องพลอยชมพูสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลในอนาคตแน่นอนค่ะ